ครับวันนี้เราจะพาไปดูการผลักอกไก่นะครับโอเคนะครับไปชมกันเลยเราจะมาผลักอกนะครับ แต่ผมก็จะไม่ได้ถ่ายให้คุณ ดูทุกฉากนะครับ ก็วิดีโอมันจะยาวเกินนะครับ เราจะทำไปนะครับ ประมาณ80 ครั้งนะครับ เพราะว่าจะลงไปแข่งแล้วนะครับ เอาทำไปเลยนะครับ80 ครั้งนะครับ แต่เราจะไม่ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะผมจะทำประมาณ20 ครั้งให้ดูแล้วผมก็จะเข้าน้ำให้ดูนะครับ โอเคนะเดี๋ยว แล้วก็ผลักไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจะ80 ทีแต่ผมก็ไม่ได้ จะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันคลิปมันจะยาวนานนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคหลังจากที่เรา ผลักอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหา นี่ขนไก่นี่ ให้หาขนไก่มา แล้วก็ ยัดใส่ปากมันแล้วก็หมุนนะครับดูนี่ นี่นะครับนี่เดี๋ยวไก่ผมมันแคะนะครับน้องๆ ที่ทะเลก็ติดมาเราลืมเลยนะ ทิ้งไปนะครับ เราจะให้น้ำเราเอาน้ำที่ใส่ขวดต่างหากแล้วมา ในปาก เพราะว่าน้ำในอันนี้นะมันสกปรกนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าน้ำไก่ไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าไก่มันจะเจ็บหรือยังไงนะไปเลยนะครับ ทำแบบเร็วนะครับ มันค่ำแล้วนะครับ เสร็จนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอาเนี่ยข้าวเปลือกนะไปล้างน้ำนะแล้วก็ซาวข้าวรีบออกนะครับโอเคนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูที่หลังเดี๋ยวผมเอาไก่เข้าสุ่มก่อนนะโอเคครับ ที่เราเอาน้ำให้มันกินนะครับเราก็จะเข้าน้ำนะครับ ไม่รู้ว่ามันตัดไปหรือว่ามันอะไรนะครับ เพราะว่ามันเต็มก่อนนะ เราขนอะไรออกเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยผ้าเราก็ทำไปอย่างเงี้ยประมาณ น้ำเนี่ยเป็นน้ำที่มิ่นกับตะไคร้นะครับ นี่ตะไคร้ ต้มไว้เลยนะ แล้วก็เข้าน้ำไปเลยนะเข้าน้ำไก่นี่แป๊บเดียวนะครับก็คือแบบเข้าธรรมดาเฉยๆนะถ้าเข้าจริงๆก็คือหนักมากเลยนะครับแบบ เอาเปียกแบบโคตรเปียกเลยนะ แต่สนามเขามันไม่มีแดดให้ตากนะมันไม่ เราเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะ มันต้องทนอยู่แล้วนะครับไก่ตัวนี้ นี่นะครับให้มันเห็นหนังประมาณนี้เลยนะครับ เราเสร็จแล้วครั้งนึง เรามาตรงกลางนะครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ย ถูขึ้นถูลงนะครับแต่มันต้องหูหนักมาก เรามาข้างใหม่นะครับแล้วก็ดีปีกมันขึ้นแล้วก็ฟัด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 ไปเลยนะครับ นี่นะ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ซาวข้าวเปลือกให้เขานะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ผมจะเอาข้าวเปลือกให้เขาเลย